คุณคิดว่าพฤติการพฤติกรรมแบบนี้เป็นของผู้แทนผู้ทรงเกียรติหรือเปล่าครับคำถามจากศิรวิทย์ช่วงเสนถึงประเด็นของคุณชาดาไทยเศรษฐ์และพวกที่เรียกได้ว่าทำให้คนไทยหมดศรัทธาในเรื่องการเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยในขณะที่ฝากฝั่งพรรคก้าวไกลกลับได้เครดิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้พวกเขามีผู้ศรัทธาและเชื่อมั่นในหลักการและหลักจริยธรรมมากยิ่งขึ้น
ไม่เป็นความจริงหรอกครับ ที่คุณชาดาเนี่ยจะอยู่เบื้องหลังเนี่ยอันนี้ผมเถียงตายเลย แต่ข่าวแต่ว่าเวลาเอาไปพูดกันในสภาก็แค่แค่ถาม เพื่อที่จะปรามไอ้พวกที่โหนเนี่ย นะครับพี่น้องเข้าใจไหมไอ้พวกโหนเนี่ยมันเยอะอ้างคนนั้นอ้างคนนี้อ้างผู้มีบารมีแต่จริงๆเนี่ย นะครับคุณชาดาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่การที่โรมเขาออกไปพูดในสภาเนี่ย พูดเพื่อไอ้ปรามไอ้พวกนี้แหละ นะครับพวกเห็บหมาพวกนี้แหละ พูดกันง่ายๆ เพราะพวกเราเนี่ยโหนผู้มีอำนาจ พอเอะอะไรก็อ้างว่าเด็กคนนั้น อ้างว่าเด็กคนนี้อ้างว่าคนนั้นใช้มา คนนี้ใช้ให้มา อ้างว่าคุยกับผู้มีอำนาจแล้วเรายังเรายังจำกันไม่ได้เหรอครับเพิ่งผ่านไปเนี่ย นะที่พี่ศรีเนี่ย นะครับ แล้วก็ นะ คุณจอจานเนี่ยที่อ้างว่าเป็นเด็กรัฐมนตรี ได้รับคำสั่งจากผู้ช่วยรัฐมนตรีคุยกับรัฐมนตรีแล้วอ้างจนผู้ที่เป็นรัฐมนตรีจริงๆเนี่ยเขาเดือดร้อน นะครับและไอ้พวกนี้เนี่ยพูดกันง่ายๆก็คือพวกโหนผู้มีอำนาจตัวเองไม่มีหาอะไรหรอก ตัวเองไม่ได้มีความ มีอำนาจอะไรที่จะไป นะ ตัดสินใครได้มีอำนาจที่จะไปทำร้ายร่างกายใครได้หรอกแต่ โหน คุณก็จะคำว่าโหนไหมไอ้พวกนี้โหนแล้วโหนโหนเอาจริงเอาจัง โหนกันเป็นแบบมืออาชีพ โหนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีนางแบก <laughs> ของแต่ละฝ่ายก็มาแบกกัน มาเสริมกันอีกทีหนึ่ง จนเตลิดเปิดเปิงอ่ะ แต่วันนี้อารมณ์ที่ระเบิดด้วยความไม่เข้าใจก็อย่างที่บอกอะว่า character ของคุณชาดาก็เป็นแบบนั้น หลายคนรู้ก็เลยปกติการโหนแบบนี้มันปกติ นะครับมันปกติสำสำสำหรับการ อากัปกิริยาของพี่เขา นะซึ่งแต่ละคนก็ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้คิดมากอะไรเกี่ยวกับพี่ชาดาเลยแต่ประชาชนติดใจครับ ว่าหลังพี่ชาดาเนี่ยโอ้โหมีประชารัฐมี ประชาธิปัตย์มีหลายพรรคเนี่ยมายืนทำไมก่อน นะครับ เนี่ยฮะ มันผิดพลาดบนแบบคำพูดใช่ บางคำพูดหลุดไปจริงๆนะครับ ไล่ไปอยู่ต่างประเทศอันนี้เห็นด้วยว่าว่ามันเป็นคำพูดเป็นโมเมนต์คนที่มันโกรธสุดแล้วหลุดออกไป นะครับซึ่งผมเชื่อแน่ว่าตัวคุณชาดาก็รู้แหละนะครับตรงนั้นน่ะแต่โมเมนต์โกรธอ่ะ นะครับแล้วโมเมนต์ลืมตัวว่ากูคือรัฐมนตรีด้วย จริงๆรัฐมนตรีเนี่ยความสง่างามก็คืออธิบายความ ให้เป็นที่ประจักษ์ของประชาชน ใน สิ่งที่สังคมติดใจ ในสิ่งที่สังคมเคลือบแคลงใจและไม่เข้าใจ อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรี เข้าใจคำว่ารัฐมนตรีคือสาธารณะเป็นบุคคลสาธารณะ ย่อมวิพากษ์วิจารณ์ได้ โดยสุจริต ไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความนะครับ นะโรมก็อธิบายความไปแล้วว่าตอนเช้าเนี่ยสะกิดพิชาดาไปแล้ว ก่อนเข้าห้องสุริยันว่า อ่าวันนี้จะคุยเรื่องพี่ชาดานะ เออ นะครับ ทีนี้ประเด็นคือภาพประชาชนบอกโอ้โห นี่เข็ดหลาบกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยบอกว่ามาปราบผู้มีอิทธิพลแต่วันนี้พอในสภาแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่ามาเฟียเนี่ยเขาพูดกันอย่างนั้น แต่อย่าไปเข้าใจผิดครับ ไอ้คนที่มายืนข้างหลังพี่ชาดาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ให้มายืนนะมันเสร่อมายืนเองนะฮะ มันเสร่อมายืนเอง นะครับมันมายืนทำงอกอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครบ้างนะ ผมไม่รู้นะว่าใครบ้างแต่ เป็นการไม่สมควร เป็นการไม่สมควรเลยครับ เพราะนั่นถ้าเป็นนักเลงเนี่ย ถือว่าเตรียมพร้อมที่จะตะลุมบอลแล้วนะ ถือว่าเตรียมพร้อมที่จะเล่นงานกันแล้วนะ พฤติการพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ควรที่จะอยู่ในร่างทรงของคำว่าผู้แทนราษฎร ผมกล่าวว่าไม่อยากพูดแล้วจุดตรงเนี้ยคือมันคือคือเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่พอมัน ดูภาพมันแชร์กันในโซเชียลเฮ้ยคุณเป็นผู้ เนี่ยก็ผู้ทรงเกียรติอะ คุณเป็นผู้แทนราษฎรอะ คุณมาอย่างนั้นเหมือนนักเลงเนี่ยเตรียมตัวตะลุมบอลกันแล้วนะ โอ้โหคุณคุณภาพแบบนั้นเนี่ยมันไม่สง่าสง่า สง่างามในห้องประชุมสภาห้องสุริยันที่ถือว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนาน มันไม่สง่างามมันเหมือนนักเลงเหมือนกุ้ยกำลังจะรวมตัวตะลุมบอลกัน ซึ่งอันนี้ไม่ได้โทษพิชดาพิชดาไม่ทราบไม่รู้เรื่องเลย แต่ไอ้ไอ้หลายตัวที่อ้างว่าเป็นไม่อ้างหรอกก็คือ เป็นผู้แทนราษฎรนั่นแหละมายืนกันข้างหลังคุณชาดาทำอะไรก่อน ภาพเหล่านั้นคือภาพของกุ้ยครับ คือนักเลงหัวไม้ครับ ภาพของคำว่ามีอิทธิพลสร้างอิทธิพลพยายามลบคำว่ามีอิทธิพลเนี่ย ทั่วราชอาณาจักรไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมขอประนามไอ้พวกบรรดา นะครับ ทุกตัว นะครับทุกตัวเลยนะผมขอประนามนะครับว่าคุณทำตัวไม่สง่างามเลย นะครับ นะ ถ้าคุณทำตัวอย่างนี้คุณอย่ามาเป็นสสคุณอย่ามาเป็นผู้ทรงเกียรติ นะครับ ไปขายกุ้ยช่ายแถวบ้านได้เลย นะครับ ไปเล่นทอยหลุม นะครับแถวบ้านได้เลยถ้าเป็นอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้เนี่ยให้ประชาชนเขาจำภาพคุณในลักษณะแบบไหน เป็นสสผู้ทรงเกียรติหรือเป็นนักเลงหัวไม้ครับ หรือเป็นกุ้ยอันธพาล เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บกลับมาใหม่กลับมาใหม่สักครู่นะฮะพอดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันหลุดนิดนึงนะฮะ อ่า กำลังกำลังไปเลย พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงบ้าง อันนี้ไม่นับรวมนางแบบนายแบกนะฮะ ไม่เกี่ยวกับนายแบบนางแบกนะ คุณคิดว่าพฤติการพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นพฤติกรรมของผู้ ทรงเกียรติไหมครับ สถุนโอ้โหนี่ นะครับ เป็นพฤติกรรมของ คนที่เราเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนเราไหมเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีเรื่องแล้วเว้ยเฮ้ยไอชิปหายแล้วกูต้องไปผสมโรงแล้วกูต้องเอากับเขาแล้วไม่ได้กูต้องเข้าซีนกับเขาแล้วกูเก่งไง กูเก่งกูโอ้กูเจ๋งสุดแล้ว นะต้องไป รวมพลแล้วเตรียมถลุมบอลแล้วไม่ได้กูมันไส้เกลียดขี้หน้ามันมานานแล้ว นะครับเกลียดขี้หน้ากันมานานแล้วเนื้อหาไม่ได้เกี่ยวกับขบวนสดงเสด็จไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย เนื้อหาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขบวนเสด็จที่พูดเลย นะครับ ชักแม่น้ำทั้งสิบมาเนี่ย แล้วทำตัวเป็นกุ้ยเป็นอันธพาลในสภาเนี่ยผมถามว่า จะให้ประชาชนทั้งประเทศเขากำหนดคำนิยามสำหรับพวกคุณว่ายังไงดีก่อน ฮะ ฮะ จะให้ ประชาชนทั้งประเทศ ให้คำนิยามพวกคุณที่อยู่ในสภาว่ายังไงก่อนไอ้สิบกว่าคนนั่นน่ะ นะครับเป็นนักเลงหัวไม้อ่ะ มึงเจ๋งเหรอ มึงเป็นกุ้ยเหรอ หรือมึงเท่หรือมึงเทพไอ้ชิบหายอย่าอยู่ในสภา ผมพูดเลยนะครับ นะครับ อย่าอยู่ในสภา แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ มีครั้งนี้ครั้งต่อไปมันก็มีประชาชนมองว่าไม่ใช่ผู้ทรงเกียรติ นะครับ ไม่ใช่สสไม่ใช่หน้าที่สสด้วยเอา โคตรมารยาทโคตรเสียมารยาทอ่ะ เวลาใครยืนอภิปรายนะครับบอกก่อนนะฮะ ถึงผมไม่เคยเข้าสภา แต่ผมรู้มารยาท เวลาใครเนี่ยนะฮะ นะครับ อภิปรายในสภา หรือนะครับ ถูกพาดพิง ก็ลุกขึ้น นะครับพูดในกรณีที่ถูกพาดพิงแล้วมันเสียหาย แต่เพียงผู้เดียว ต่อท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกอันนี้ถูกต้องแต่ สิบกว่าคนมายังไงก่อน มาแล้วไปยืนตรงนั้นใช้ที่นั่งตัวเองไหม มารยาทก็ผิดแล้วฮะ มารยาทก็ <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นการประชุมหมู่บ้านแม่งก็ซามแล้วอ่ะ คือเขาไม่รู้ว่าเขาผิดนะ พวกเนี้ย พวกสสพวกเนี้ยคือเขาไม่รู้ว่าอันนั้นคือมันไม่ควรนะเพราะประชาชนเขาจับจ้องทั้งประเทศนะ อันนั้นคือความซาม การกระทำที่โคตร นะครับโคตรทุเรศ ในฐานะเป็นตัวแทนประชาชนในฐานะเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขต ทุเรศหา คำพูดแบบมาเปรียบไม่ได้ พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าต่อไปข้างหน้ามีการประชุมสภา คุณจะไปขู่ฝั่งตรงกันข้าม โดยการ ยกกันไปผสมโรงเหมือนกำลังกุ้ยกำลังจะมีเรื่องนักเลงอันธพาลกำลังจะตีกัน ฝั่งรัฐบาลใครมาว่าฝั่งรัฐบาลสักคนไม่ได้ที่เหลือสองร้อยห้าสิบเสียงไปยืนอยู่ข้างหลังคนที่โดนด่าก็คือตัวแทนที่ เป็นตัวแทนรัฐบาลที่กำลังโดนด่า อีกสองร้อยห้าสิบคนฝั่งเสียงรัฐบาลก็ไปยืนข้างหลังไอ้คนคนนี้ไอ้ชิบหายมึงไม่ต้องมีสภาแล้ว นะครับเปิดเลยลานวัดตีกัน นะครับ ลานวัดตีกันครับแล้วถ้ามันยังเห็นว่าพฤติการพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยสำหรับสสบรรดาอีกสิบกว่าคนที่ยืนอยู่เนี่ยมันยังไม่ซามพอเนี่ยนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้ผมใช้คำว่าประนามเลยนะฮะ ประนามในฐานะอะไรในฐานะประชาชน ที่จะวิพากษ์วิจารณ์พวกคุณได้ คุณเป็นตัวแทนจังหวัดไหนเขตไหนก่อน เป็นผมผมไม่ทำหรอกครับ นะผมไม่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 ได้เป็นสส สอบตกสองสมัยแต่ไม่ได้เป็นกุ้ยขนาดนั้นและคิดได้ ว่าไม่ควรจะทำคราวนี้ถ้าฝ่ายค้านคนไหนโดนรังแกโรมโดนรังแกเอาฝั่งฝ่ายค้านเกือบสองร้อยเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงมายืนหลังโรมแล้วบอกมึงจะเอามึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะไขว้อย่างนี้จะมีสภาไว้ทำไมครับ ผมถามว่าจะมีสภาไว้ทำไมฮะ ผมไม่ได้โทษตัวโรมผมไม่ได้โทษตัวพี่ชาดา เพราะโรมก็รู้จักเป็นการส่วนตัวนิสัยดีพี่ชาดาก็นิสัยดีอันนี้ confirm นะฮะ โดยการส่วนตัวไม่ได้อวยใครทั้งนั้นนะ ไม่ได้อวยใครไม่ได้เข้าข้างใครเลยเพราะไม่ได้เกลียดใครและไม่ได้ชอบใครเป็นการส่วนตัว ทั้งสองคนนิสัยดีพี่ชาดาเป็นผู้ใหญ่ ใจดีคนหนึ่งเลย โรมก็เป็น เป็นเด็กที่มีอุดมการณ์แล้วก็ มีจุดยืนของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นผมออกมาพูด ไม่ได้เกี่ยวกับสองคนนี้เลย แต่การกระทำ นะครับเป็นเหมือนแบบจิโก ที่คล้ายๆว่ากูเจ๋งอ่ะมึงมาว่าลูกพี่กูทำไม กูร้อนอ่ะ กูนั่งอยู่โน่น นู่นนั่งอยู่หลายเก้าอี้หลายช่วงเก้าอี้โน่นกูยังเดินมาอยู่หลัง คุณชาดาแล้วก็ ชะเง้อหน้าอย่างเงี้ยมึงเอาเหรอมึงสู้เหรอโรมคือเอาจริงๆอ่ะพูดเลยมึงอ่ะเฉพาะมึงอ่ะกับโรมอ่ะมึงกลัว ไอ้พวกเนี้ยกลัวโรม เลยไม่กล้าออกหน้า แต่พอมีคนออกหน้าพี่ชาดาเอามึงเอาอ่ะมึงไขว้เหรอไปยืนหลังนะครับคุณชาดาเพราะมันไม่เจ๋งจริง ไม่มีใครกล้าหรอก โรมฟันหน้าแหกหมดแต่พอมีตัวเปิดอย่างพี่ชาดากูเอาด้วยกูเจ๋งด้วยไอ้พวกเนี้ยนะ นะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆตอนแรกใช่ตอนแรกคิดว่าเหมือนดูหนังอยู่เลย <laughs> เหมือนกูอยู่ในโรงหนังเลย นักข่าวในสภาก็ดูอ้าปากค้างกันสิครับ ทีนี้ ผมถามทุกคนน่ะในฐานะเป็นประชาชนเนี่ย ยุคนี้รัฐบาลนี้ ปราบโจรผู้มีอิทธิพลยังไงก่อน ถ้าในสภายังเป็นอย่างนี้ และบรรดาผู้นำผู้ทรงเกียรติ ทำตัวเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นอันธพาลเป็นโจรหมาหมู่กันซะเอง ถูกไหม คนเราเนี่ยอย่าหาหมู่เลยวะมันตัวต่อตัวสิวัดกันไปเลยมึงแน่ขนาดไหนชิบหายนะ หมาหมู่เนี่ยมึงรู้อยู่แล้วเขาคนเดียวมึงกี่คนเข้าไปเขาสู้มึงไม่ได้หรอกเขาอยู่เขายืนอยู่ตรงนั้นเขาก็ตาย กูถ้าเป็นกูกูเป็นโรมกูเดินออกจากห้องสุริยันก็แค่นั้นจบ แต่วันนี้เนี่ยความเป็นผู้แทนราษฎร ตัวแทนประชาชนมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต่อให้มันมาเป็นกองทัพกูต้องแบกหน้าสู้ตายก็ตายตรงนั้น มันไม่มีใครว่าเจ๋งกว่าใครหรอกครับ แต่ ไอจุดประสงค์หรือเป้าประสงค์ที่โรมพูดคือต้องการปรามไอ้ไอ้ไอ้บรรดาพวกที่มันโหนผู้มีอำนาจทั้งหลาย โดยผ่านคุณคุณชาดาแค่นั้นเองคือใจความหลัก แล้วอยากให้คุณชาดามาพูดว่าไอ้พวกที่โหนเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ ผมไม่มีส่วนข้องเกี่ยวนะไอ้ที่ถ่ายรูปมาเนี่ยมีคนถ่ายรูปผมวันเป็นล้าน กูดัง เจ๋ง มีคนถ่ายรูปกูเยอะ แต่ไม่รู้จักใครเลยนี่คือสิ่งที่ต้องการได้ยินจากปากรัฐมนตรี ว่ารัฐมนตรีไม่มีการข้องเกี่ยวข้องแวะกับไอ้พวกบรรดาที่แอบอ้างว่ามีอิทธิพลเพราะคุณชาดานะครับ ได้รับมอบหมายจากมทหนึ่ง นะมาปราบผู้มีอิทธิพล เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ได้ เขาไม่ได้ทำตัวเป็นแบบผู้มีอิทธิพลคุณเข้าใจไหมแต่ไอ้พวกไอ้กลวกๆทั้งหลายที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย ควรตะเพิดให้พ้นสภา นะครับ นี่แหละครับ คือภาพรวมออกมาผ่านนะฮะ ผ่าน ใจเย็นสุขุม นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วนะ นะครับว่าผมด่าใคร ถ้าพวกคุณเข้ามาทันเนี่ย ถ้าคุณเข้ามาทันน่ะ นะครับ ผมไม่ได้ตำหนิ สองคนนี้ คือคุณชาดาและโรม ชัดเจนนะถ้าฟังแค่บรรทัดเดียวเนี่ยออกไปก็ได้นะครับ ผมบอกว่าผมตำหนิ บรรดากองโจรสิบคนที่อยู่ข้างหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังชัดๆ บรรยากาศเหล่านี้ไม่ควรเป็นบรรยากาศ ที่อยู่ในสภา ที่มันถ่ายทอดไปสู่สายตาประชาชน หกสิบล้านคน นะครับเพราะขนาดในสภามันยังทำตัวกันอย่างนั้น นักเลงหัวไม้ เอา แล้ว นอกสภาเนี่ยอิทธิพลขนาดไหน ถูกไหม เออ อิทธิพลขนาดไหนวันนี้เอาพวกคุณวาดภาพไปเลยถ้าวันนี้เนี่ยพี่ชาดาเขาออกมาแล้วเขาอธิบายความว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะไอ้ที่คุณเอาภาพผมไปขึ้นมาเนี่ยคราวหลังผมขอแล้วกันนะครับว่าโอเคผมเสียหายนะแต่ว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาจะแอบอ้างอะไรยังไงคุณมาถามผมในสภาต่อหน้าอย่างเงี้ยถือว่าผมจะได้อธิบายความกับคนไทยทั้งประเทศ ถือว่าผมจะได้เคลียร์นะครับภาพที่มันหลุดออกไป ว่อนโซเชียลที่ผมไปถ่ายรูปกับบรรดาผีน้อยอาชีวะทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ถูกต้องคุณชาดาออกมาแบบสุขุมออกมาเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่อันเนี้ยภาพคุณชาดาจะสวยเลย นะครับเพราะเป็นถึงรัฐมนตรี นะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นถึงมือขวาของมทหนึ่งถูกไหม อันเนี้ยสวยเลยแต่วันนี้พอด้วย character ที่ มันอารมณ์แบบเฮ้ยเอารูปกูขึ้น เฮ้ยอย่างนี้ประจานกูนี่หว่าอันนี้คือความหมายนะ คือเอารูปขึ้นเนี่ยไม่ผิดเท่าไหร่แต่เนื้อหาที่พูดเนี่ย มันทำให้คุณชาดาก็เสียหายเนี่ยเขาเขาพูดกันอย่างนั้นนะฮะ ผมไม่รู้ใครรู้มั่งไหมว่ามีพรรคไหนมั่งสิบคนน่ะสิบสิบกว่าคนด้วย นะครับ ความทุเรศทุรังเนี่ยมันทำให้นะครับห้องประชุมสภาห้องสุริยันเนี่ยมันดู มันดูไม่สง่างามครับ เออ เห็นว่าวันนี้เนี่ยโดน ประธานรองรองประธานสภาคนที่สองใช่ไหม เออ โดนเฉ่งอีกรอบนึงโดนคุณชาดาเฉ่งอีกรอบนึงใช่ไหม อ่า ถูกไหมครับ โดนเฉ่งกันอีกรอบนึง <laughs> โอ้ยน่าสงสาร นะครับ เดี๋ยวต่อไป นะครับถ้ามีการพาดพิงอีก ถึงคุณ ชาดาอีกผมว่าคราวนี้ไม่ใช่สิบคนละ นะถ้าเรื่องต่างๆเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมถูกไหมเราเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติไอ้ที่สสออกมามึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ <laughs> อยู่ข้างหลังผู้ที่ลุกขึ้นอภิปรายอยู่ข้างหลังนะครับผู้ที่ถูกพาดพิงแล้วก็ต้องอธิบายความกับประธานสภาและคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ชิบหายเลยนะผมพูดเลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ต่างอะไรกับอันธพาลมันไม่ต่างอะไรกับกุ้ยเลยอ่ะ เออ นะครับ ถูกไหมฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะสวัสดีทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ กันเข้ามาหน่อยครับอืม นะครับสวัสดีนะฮะเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ อืม เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยมันเอาถือประโยชน์เป็นหลัก ถือปัญหาประชาชนเป็นที่ตั้งในสภา เราถกกันในเรื่องปัญหาประชาชน ใช่ไหม เราถกกันในเรื่องของความเดือดร้อนของชาวบ้านสวัสดีคุณจูดี้นะครับพี่สันติ นะครับ ถูกไหมครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นใจความหลักที่ประชาชนก็อยากได้ยินว่ามึงจะแก้กันยังไง แต่วันนี้เนี่ยพอไปลักษณะมึงจะเอาเหรอมึงจะไขว้เหรอมึงเห็นไหมเนี่ยด้านหลังพิชาดามีกี่คนเนี่ยมึงกี่ตีนมึงเห็นไหมถ้ามันพูดได้มันจะพูดอย่างนั้นแล้ว มันเหลือแต่แบบว่ามึงจะมึงจะตะลุมบอลกันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง วันนี้อ่ะถูกไหมแต่ละคนมาเนี่ยหน้าเนี่ยมันเกี่ยวแต่ละ ลูกตาแต่ละคู่เนี่ย นะ พุ่งไปที่โรมคนเดียว วันนั้นน่ะ นะฮะ พุ่งไปที่โรมคนเดียวแล้วมีความรู้สึกว่านั่นถ้ากินเลือดกินเนื้อโรมได้เนี่ยก็คงทำทำไปแล้ว นะครับจริงๆอยากให้มีคนฟ้องจริยธรรมนะครับซึ่งพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ควรนะครับมันไม่ควรไม่สง่างามเลยฮะ นะไม่ว่าคุณจะชอบใครจะปลื้มใครเป็นการส่วนตัวเทิดทูนพิชาดาหรือแตะไม่ได้ นะใครจะว่าใครจะอะไรไม่ได้กูต้องเดือดร้อนแทนกูอยู่คนละพรรคก็จริงแต่กูก็อยากจะมีแสงกูต้องไปยืนเป็นประกอบฉากให้กล้องมันจับหลังพิชาดาพอหันมากล้องแพนไปชิบหายยืนกันเป็นตับ กูนึกว่าจะตีกันแล้ว ประชาชนก็แตกตื่นสิครับก็จับจ้องที่หน้าทีวีอย่างเดียวเลยโอ้ยมันแม่งมันจะตีกันไหมวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วเอาสิ โอ้ หรือว่าเขาดีดห้าเมตรไม่ใช่ฮะ <laughs> นะ ประธาน โอ้ สุรเชษฐ์เชื้อเมืองพานใช่ไหมใช่ไหม ไม่กล้าหรอกรายนั้นน่ะคุณ ผมพูดเลยชาดาวักทีเดียวก็หัวหดแล้ว นะครับ <coughs> นะครับมึงจะมึงจะเก่งอะไรกันในสภาเก่งทำงานอ่ะได้แต่ถ้าเก่งเป็นเอ่อกะโหลกกะลาเป็นนักเลงหัวไม้จะไปคุณจะเอาดีกันอย่างนี้เหรอ คุณจะเอาดีกันอย่างนี้เหรอคุณจะเอาดีเอาเด่นกันในเรื่องของการเป็น ผู้มีอิทธิพลกันในสภาเหรอ ไม่ใช่คุณแข่งกันในเรื่องของผลงานช่วยเหลือชาวบ้านเหรอ คุณเป็นผู้แทนราษฎรน่ะ นะ โอ้โหคุณนึกว่าได้ตีกันแล้วนั่นน่ะ นะครับประชาชนเขาก็ตกใจอ่ะ มึงจะตะลุมบอลกันแล้วใช่ไหมนี่ถ้าใส่เสื้อช่างนะ คุณถ้าใส่เสื้ออาชีวะเทคโน ปทุมวันคุณนึกว่าเด็กโอ้โหเด็กช่างกลจะตีกันแล้วนะในสภานะเอาจริงๆนะ นั่นแหละฮะ เราก็ได้เห็นนะ นั่นคุณนึกว่าเด็กช่างกลปทุมวันจะตีกันนะถ้ามันใส่เสื้อช็อปช่างนั่นก็ใช่เลยนะน่ะ โอ้โหแล้วมีอะไรฮะมีเวอร์เนียมีเหล็กฉากมีอะไรโอ้กูว่ามันตีกันแล้ว คิดว่าตรงนั้นวาดภาพเลยไม่ใช่สภาแล้ว มันไม่ใช่สภาแล้ว นะ ถูกไหม โรมพูดมีสติอันนั้นใช่ฮะอันนั้น accept ครับ ใจเย็นถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้ นะครับ คนก็ถามถึงน้องไอซ์เดินไปทำไมปรีเดินไปทำไมหลายคนก็งงเหมือนกันนะ อืม เพิ่งเคยเจอแบบนี้ใช่ไหมคุณเคยเจอตอนสมัยที่ ลุกขึ้น กระชากเก้าอี้ประธานสภาได้ไหม เออ ที่ไปตบหน้าประธานสภากัน สวัสดีครับ เออ นะครับ ผมเชื่อแน่ไม่มีประชาชนคนไหนเห็นด้วยไอ้เรื่องเนี้ย เดี๋ยวต่อไปถ้ามีใครว่าพี่ชาดาอีกก็นู่นน่ะเจ็ดสิบคนไปยืนข้างหลังร้อยคนสองร้อยคนรัฐบาลมาทั้งกระโยงเลยมั้งนี่ดีนะไม่มีสวด้วยเดี๋ยวสวไปผสมโรงนี่อายขายขี้หน้าเขาอะ บางคนเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วหกเจ็ดสิบเนี่ยจะเป็นนักเลงอยากเป็นนักเลง นะ คุณดูดิเอาคุณไปดูหลังพิจารณาดิเดินไหวไหมแต่ละคนอ่ะ เออ โอ้โหเก่งกันจังเลยอ่ะ ทำไมไม่เก่งสร้างผลงานให้กับประชาชนวะ มันเก่งเป็นนักเลงหัวไม้เหรอ นะอยากมีแสงอยากเข้าฉากอยากเข้าซีนของเขาเหรอ นะเขาว่าคุณชาดาไม่ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ นะครับกลายเป็นวิวาทะกลายเป็นดราม่า ล้นโซเชียล ไม่น่าเชื่อ นะไม่น่าเชื่อจริงๆ
Music.